สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ เป็นไม้มงคล1 ใน 9นะครับ ที่มีไว้ต้องปลูกไว้ภายในบ้าน หรือว่าเวลาจะก่อสร้างปลูกบ้านอะไรเงี้ยต้องมีไม้ชนิดนี้ไว้ในไม้มงคล 9 อย่างนะครับ ชื่อว่าดอกชัยพฤกษ์หรือกัลปพฤกษ์นะครับ เป็นดอกไม้ที่หอมมากนะครับ หอมหอมอ่อนๆไม่หอมแข็งนะครับ หอมเย็นๆนะครับ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ แล้วก็ดอกนี่ก็ทนนานนะครับ เวลาเป็นเดือนนะครับ ดอกแรกๆ ออกมาแรก ๆ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็ดอกกระดาษนะครับ ถ่ายเพิ่มเติมประดับนะครับ พูดถึงดอกกัลปพฤกษ์หรือชัยพฤกษ์นะครับ บางคนก็จะสับสนกันระหว่างราชพฤกษ์นะครับ ราชพฤกษ์ก็จะเป็นดอกคูณบ้านเรานะครับ อันนี้ชัยพฤกษ์หรือกัลปพฤกษ์นะครับ หอมนะครับ ปลูกไว้นะครับ เพื่อนๆที่มีเวลาก็ฝักมันก็จะเหมือนฝักคูณนะครับ เป็นไม้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ดอกเต็มต้นนะครับ เวลาจะเกิดดอกก็ใบจะร่วงก่อนนะครับ แล้วก็เกิดดอกขึ้นมานะครับ หอมมากนะครับ เป็นดอกไม้แนะนำดอกหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ในบ้านก็ดีนะครับ ผมสวัสดีครับ